หนูหลบแล้วเอา
เออนะ
ไปมา
โอ้ยไปเทใส่มันก็หกไปเอาบัว
โอ้ยมาเทแล้วต้นไม้แล้วก็หมดเรื่อง
เอาบัวมาตักนี่เอาบัวมานี่
เออ เออ
ไปเทใส่มันหกทำไมนั่นแหละไป
เราก็ไม่รู้ที่แล้วมันจะเปิดดูเลยเนาะเอาที่หายเต็มเลย
เฮ้ย
นี่รถแล้วรถแล้ว
เขามีจอบไหม
เออ มีจอบก็ดีต้นไม้ยังไม่ปลูกมีอีกอะ
ไม่ใช่ เอาจอบมาป้อดินไว้หน่อยดีฝ่า มันไหลหมดอ่ะ
ไปต้นไหนที่ตายจะลดให้
ตายแล้วไม่ต้องรถดอก
ลดให้มันฟื้นไง
เฮ้ยไม่ฟื้นแล้ว ไอ้ที่มันไม่เหนียวไม่ฟื้นแล้วเนี่ยอย่างต้นเนี้ยพี่น้อง
ต้อง ไอ้ดีต้องปักป้อดินให้มันเป็นเป็นนี่เนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ฟื้นแล้ว
เนี่ย
เออให้มันกินน้ำมันมั่งเผื่อมันแน่
ไอ้เนี่ยน้ำอ่ะ
เฮ้ย
มันไหลหมดว่ะ
ไปนะฮะ
ก็ไม่แน่เว้ย
เออ
ให้มันขังน้ำอ่ะ
ใส่ไว้หน่อย เออ
เออก็ไม่แน่เว้ยเฮ้ย
ใส่ไว้หน่อยให้มันได้น้ำมั่ง
ไอ้นิดนึง
เนี่ยโอ้ยโอ้ยน่าสงสารมันแบบตายบานเลยเว้ย
เอ้ยไม่แน่เว้ยเฮ้ย
เออ ใส่ใส่ไว้มั่ง
เออ มันไม่ได้รดน้ำไม่เป็นไร เดี๋ยวจะซ่อมเอา เดี๋ยวฝากพี่เขาดู
เออไม่แน่ว่ะพี่นกไม่รอดเว้ย
ต้องรดน้ำบ่อยๆอ่ะ เนี่ยน็อกไปเพียบเลยอ่ะ
ใส่น้ำให้มันหน่อย
เนาะมันร้อน
ใช่